สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอังกฤษ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า An English Haunting สองพันยี่สิบ เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเขาถูกอะไรบางอย่างตามมาเล่นงาน จนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด พวกเขาจึงได้สืบหาความจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันต้องการอะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มากอตกับเบค สองแม่ลูกได้เดินทางมาที่คอมมันเต้ฮอลล์ซึ่งเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ถูกตั้งอยู่โดดเดี่ยว แถวชายเมืองชนบทของประเทศอังกฤษ และคฤหาสน์หลังนี้ก็คือที่อยู่อาศัยของออเบ ชายที่เป็นพ่อของมากอตนั่นเอง พอมาถึงพวกเขาก็ได้พบกับคลาร์กแม่บ้านประจำที่นี่ที่ได้เดินออกมาต้อนรับ แต่สายตาของเบคก็ได้มองขึ้นไปยังชั้นสอง และเขาก็เห็นว่าคุณตาของเขากำลังยืนจ้องมองอยู่ แต่พอเข้าไปข้างใน เขากลับต้องงง เพราะเขาพบว่าคุณตาได้นอนป่วยอยู่บนเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เบรกจึงคิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ เขาคงจะตาฝาดไปเอง ต่อมาแม่บ้านคลาร์กก็บอกนะครับ ว่าสาเหตุที่เธอโทรหาพวกเขา คืออยากจะให้มาดูแลคุณออเบที่กำลังป่วย เนื่องจากพยาบาลคนก่อนได้ลาออกไปแล้ว เธอจึงไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ และเธอก็อยากจะมีเวลาพัก จากนั้นแม่บ้านคลาร์กก็ได้มาส่งพวกเขาที่ห้อง ซึ่งเบคกับแม่ก็ได้แยกห้องนอนกัน พอทุกอย่างลงตัว แม่บ้านคลาร์กก็ได้กลับออกไปทันที และในขณะนั้นเบคก็ได้จัดข้าวของ เก็บเสื้อผ้าให้เข้าที่เข้าทาง แต่จู่ๆเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อเขาพบว่าที่ในตู้เสื้อผ้า มันได้มีชุดของผู้หญิงอยู่ เบคจึงเดานะครับ ว่าชุดพวกนี้คงเป็นชุดของพยาบาลคนก่อนอย่างแน่นอน พอเสร็จภารกิจ เบคก็ได้เข้าไปในห้องสมุดของบ้าน ที่มีสภาพเก่าทรุดโทรมตามกาลเวลา และเขาก็ได้พบกับรูปถ่ายของคุณตา ที่ยืนคู่กับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะตั้งแต่เกิดมา เบคไม่เคยพบคุณตาแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนทางด้านมากอต เธอก็ได้ลงไปที่ห้องใต้ดิน เพื่อที่เธอจะไปหาสุรามาดื่ม และเธอก็ดันโชคดี ที่ไปพบกับห้องเก็บไวน์ของตระกูล แน่นอนครับ มากอตเธอเป็นคนติดสุรา เธอชอบดื่มมันเป็นชีวิตจิตใจ พอเธอได้ไวน์ตามที่ต้องการ เธอก็เอามานั่งดื่มข้างนอก โดยเบคก็เป็นคนที่คอยเล่นไวโอลินให้กับเธอฟัง และในคืนวันนั้นในขณะที่เบคกำลังนอนอยู่จู่ๆเขาก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเขาได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นภายในบ้านนั่นจึงทำให้เขาได้เดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาก็พบว่ามีใครบางคนกำลังยืนเล่นไวโอลินอยู่ในห้องเบลคพยายามตั้งสติแล้วเพ่งมองไปที่กระจกปรากฏว่าคนคนนั้นเขาเป็นผู้ชายที่มีลักษณะแปลกๆศีรษะของเขาปูดบวมหน้าขยะแขยงและจู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ได้พุ่งกระโจนเข้ามาใส่เขานั่นจึงทำให้เขาตกใจจนสะดุ้งตื่นจากความฝันพอตื่นขึ้นมาเขาก็รีบเดินไปที่ห้องนั้นทันทีและเขาก็พบว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติเลยแต่ในขณะที่เขากำลังจะกลับห้องจู่ๆเสียงประหลาดก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งเบคจึงหยุดชะงักแล้วยืนฟังอย่างตั้งใจซึ่งเสียงนั้นมันคือเสียงของคนที่กำลังคุยกันอยู่ในห้องนอนของคุณตาเขาจึงพยายามพังประตูเข้าไปแต่เขาก็พบว่าภายในห้องมันไม่มีใครอื่นเลยพอถึงตอนเช้ากาดอนสามีของมาก๊อตก็ได้แวะมาหาซึ่งเขาแค่ผ่านมาเท่านั้นเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างเนื่องจากเขาเป็นนักธุรกิจที่ต้องเดินทางไปคุยงานตลอดกาดอนก็ได้ทักทายภรรยากับลูกตามปกติและเขาก็ได้ใช้ให้เบคไปชงน้ำชามาให้ดื่มแต่ในขณะที่เบคอยู่ในห้องครัวจู่ๆสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังยืนจ้องมายังคฤหาสน์เบคก็แปลกใจมากๆว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมเธอถึงมีท่าทีแปลกๆเขาจึงรีบเดินไปหาผู้หญิงคนนั้นแต่เขากลับพบว่าเธอพยายามจะเดินหนีเขาตลอดเวลาโดยความที่สงสัยเบคก็รีบเดินตามเธอไปแบบไม่หยุดจนสุดท้ายเขาก็ได้พบกับบ้านไม้หลังหนึ่งที่มีสภาพผุพังไปแล้วและผู้หญิงคนนั้นก็ได้เดินหายไปอย่างไร้ร่องรอยพอเบคได้กลับมาที่บ้านเขาก็รีบเอาน้ำชามาเสิร์ฟให้พ่อกับแม่และเขาก็ถามว่ามีใครนอกเหนือจากเราอยู่ที่นี่อีกไหมแม่ของเขาก็ตอบนะครับว่ามีแค่พวกเราเท่านั้นแหละเพราะชาวบ้านแถวนี้ได้ย้ายหนีกันไปจนหมดเหลือเพียงคฤหาสน์ของเราที่ยังมีคนตาอาศัยอยู่ผ่านไปสักพักเบคก็ได้เข้าไปในห้องสมุดอีกครั้งและเขาก็ได้พบกับกระเป๋าโบราณของคุณตาที่มีเครื่องบันทึกเสียงอยู่ในนั้นโดยความที่อยากรู้ว่ามันยังใช้งานได้หรือเปล่าเขาจึงรีบต่อไฟและเปิดเครื่องดูปรากฏว่าเครื่องบันทึกเสียงมันยังใช้งานได้แต่เสียงที่ถูกบันทึกเอาไว้มันคือเสียงของคุณตาที่กำลังเล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจคอบคุณตาพบเขาเมื่อหลายปีก่อนเจคอบมักจะแอบเข้ามาในบ้านเพื่อกินอาหารของคุณตาที่วางเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันกาดอนก็ได้เข้ามาทักเพื่อที่เขาจะบอกว่าพ่อจะกลับออกไปแล้วนั่นจึงทำให้เบคได้ปิดเครื่องบันทึกเสียงแล้วออกไปส่งพ่อขึ้นรถต่อมามาก๊อตก็ได้เอาไวน์ขึ้นมาดื่มเหมือนเช่นเคยแต่ในรอบนี้เบคเขาก็ได้ขอกับเธอว่าให้ดื่มวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพราะเขาไม่ชอบเห็นแม่ขี้เมาและที่สำคัญพวกเขาก็ต้องตั้งใจดูแลคุณตามาก๊อตก็รับปากนะครับเธอจึงจัดหนักจัดเต็มเปิดเพลงเสียงดังจนทั่วบ้านแต่เธอไม่รู้เลยว่าในขณะนั้นออกซิเจนของคุณตากำลังจะหมดเสียงเพลงมันได้กลบทุกอย่างจนทำให้คุณตาชักแงกๆเพราะขาดอากาศหายใจ และในเวลากลางดึกเบคก็ได้พบเจอเหตุการณ์แปลกๆเพราะเขาพบว่าเครื่องบันทึกเสียงที่ห้องสมุดมันได้เปิดเองทั้งๆที่เขาปิดไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ด้วยความที่เขาไม่อยากคิดมากเขาจึงรีบเดินไปปิดมันแล้วเขาก็จะกลับออกไปแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆเครื่องบันทึกเสียงก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งนั่นจึงทำให้เขาเริ่มแปลกใจนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่พอถึงตอนเช้าแม่บ้านคลาร์กก็ได้เดินทางมาที่คฤหาสน์โดยด่วนเนื่องจากเธอได้รับแจ้งว่าคุณออเบมีอาการแปลกๆหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าคุณออเบเขายังไม่ตายทั้งๆที่เมื่อคืนออกซิเจนของเขาหมดแล้วแถมในตอนนี้ที่มือของเขาก็เหมือนจะวาดอะไรบางอย่างตลอดเวลาแต่แม่บ้านคลาร์กก็บอกว่าเป็นแค่อาการเส้นกระตุกเท่านั้นต่อมาเบคก็เกิดความสงสัย ว่าทำไมพยาบาลคนนั้นถึงได้ลาออกไปอย่างไร้เหตุผลเขาจึงพยายามขอเบอร์ติดต่อหรือที่อยู่ของเธอแต่แม่บ้านคลาร์กก็บอกนะครับว่าพยาบาลคนนั้นได้ลาออกไปจริงๆทางด้านเบคก็ไม่เชื่อเนื่องจากเขาพบว่าที่ในห้องยังมีสิ่งของเครื่องใช้ที่ไม่ได้เก็บออกไปด้วยพอแม่บ้านคลาร์กได้ยินแบบนั้นเธอจึงยอมเล่าอะไรบางอย่างให้กับพวกเขาฟังแม่บ้านคลาร์กก็บอกว่าพยาบาลคนนั้นเธอมีชื่อว่าแอนนี่ฮาร์เปอร์เธอเป็นพยาบาลที่ดูแลคุณออเบพวกเราสองคนจะผลัดเวรกันทุกสัปดาห์จนอยู่มาวันหนึ่งแอนนี่เธอได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครทราบว่าเธอหายไปไหน และไม่รู้จะไปถามใครเพราะที่คฤหาสน์หลังนี้มีแค่คุณออเบที่กำลังนอนป่วยอยู่คนเดียวพอพูดจบแม่บ้านคลาร์กก็ได้กลับออกไปทันทีและในขณะเดียวกันเบคก็เกิดความสงสัยอีกครั้งว่าในบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอนเขาจึงได้เล่าให้กับแม่ฟังว่าทุกช่วงเวลากลางดึกเขามักจะได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ในห้องนอนของคุณตารวมไปถึงเหตุการณ์ประหลาดต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่ทางด้านแม่ของเขาก็ไม่เชื่อแถมยังหาว่าเขาพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยต่อมาเบคก็ได้เข้าไปหาคุณตาที่ห้องและเขาก็ได้เอากระดาษกับดินสอยัดใส่มือของคุณตาเพราะเขาคิดว่าคุณตาน่าจะอยากวาดอะไรบางอย่างจนผ่านไปสักพักเขาก็ได้พบกับสิ่งที่คุณตาได้วาดออกมาทั้งหมดมันคือรูปที่ดูคล้ายกับแผนผังซึ่งคุณตาก็ไม่ได้วาดออกมาแค่ใบเดียวนะครับเขาวาดรูปเดิมซ้ำๆออกมาหลายแผ่นจนเบคถึงกับต้องแปลกใจเขาจึงรีบเอารูปวาดอันนั้นมาให้กับแม่ดูและด้วยความบังเอิญสายตาของมาก็อตก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ฝาผนังซึ่งมันคือแผนผังของคฤหาสน์หลังนี้เธอกับเบคจึงพยายามแกะปริศนาที่ถูกซ่อนเอาไว้และพวกเขาก็พบว่ารูปภาพที่คุณตาวาดออกมามันคือห้องต่างๆที่อยู่ในคฤหาสน์นั่นเองทางด้านเบคก็เกิดความสงสัยอยู่กับห้องหนึ่งซึ่งมันคือห้องใต้ดินของคฤหาสน์แต่แม่ของเขาก็ยืนยันว่าที่ห้องนั้นมันไม่มีอะไรมันเป็นแค่ห้องสำหรับเก็บไว้เฉยๆแต่เบคก็ไม่เชื่อเธอนะครับเขาได้ลงไปที่ห้องใต้ดินและเขาก็ได้พบกับช่องปริศนาที่ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ใต้ชั้นเก็บไวน์เบคก็ไม่รอช้าเขารีบเอาค้อนพังผนังกั้นออกและเขาก็ได้พบกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่ถูกซ่อนอยู่ในหลังห้องนี้จากนั้นเขาก็พยายามส่องไฟฉายไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาก็ได้พบกับอะไรบางอย่างที่ถูกวางอยู่บนพื้นซึ่งมันคือม้วนเทปวิดีโอ และผ้าขาวห่อโครงกระดูกมนุษย์แน่นอนครับเบครีบนำทุกอย่างออกมาจากห้องและเขาก็เปิดเทปอันนั้นดูพร้อมกันกับแม่หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าคลิปวิดีโอที่ถูกใช้ออกมามันคือการทำพิธีบางอย่างจากลัทธิมืดโดยออเบได้ร่วมมือกับคนในลัทธิเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างและเหยื่อที่เขานำมาบูชายัญก็เป็นเด็กที่ชื่อเจคอบที่ถูกเล่าถึงในเครื่องบันทึกเสียงที่เบคได้ไปพบในห้องสมุดซึ่งเด็กคนนั้นก็มีหน้าตาประหลาดแถมดูน่ากลัวผิดจากมนุษย์ทั่วไปพอพวกเขาได้รู้แบบนั้นเบคจึงคิดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นภายในบ้านเขากับแม่จึงรีบพากันนำโครงกระดูกของเจคอบไปฝังเอาไว้ในดินแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆพวกเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังแอบซุ่มดูอยู่ในพุ่มไม้เธอมีท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดเจนแถมเธอยังพูดคำเดิมซ้ำๆว่าเธอจะไม่กลับไปที่คฤหาสน์หลังนั้นอีกพอเบคได้ยินแบบนั้นเขาก็จำได้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้เองที่เขาพยายามวิ่งตามในตอนแรกนั่นจึงทำให้พวกเขาได้พาตัวของเธอกลับเข้าไปที่บ้านจากนั้นเบคก็ถามว่าคุณเป็นใครและมีชื่อว่าอะไรหญิงปริศนาคนนี้ก็ยอมรับว่าเธอชื่อแอนนี่ฮาร์เปอร์เธอเป็นพยาบาลที่ดูแลคุณออเบแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างจึงทำให้เธอได้หนีออกไปจากที่นี่เบคก็พยายามจะถามกับเธอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่ทีแรกแอนนี่ก็ไม่อยากจะพูดถึงมันแต่เธอก็โดนกดดันจนทำให้เธอต้องยอมเล่าอะไรบางอย่างให้กับพวกเขาฟังแอนนี่ก็บอกว่าคุณออเบเริ่มป่วยด้วยโรคประหลาดเขาคิดว่าไม่มีทางรักษาหายได้เขาจึงตัดสินใจทำสัญญากับลัทธิมืดเพื่อที่เขาต้องการจะมีชีวิตยืนยาวโดยไร้โรคภัยไข้เจ็บแต่ทว่าทุกอย่างมันกลับไม่ได้ผลเมื่อสิ่งที่ลัทธิมืดต้องการมันคือกายหยาบของเขานั่นหมายความว่าเมื่อเขาตายตอนไหนวิญญาณของปีศาจร้ายจะเข้าครอบครองร่างของเขาทันทีจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ได้เข้าไปดูสภาพของคุณออเบและจู่ๆพวกเขาก็ต้องงงเพราะคุณออเบกลับพูดขึ้นมาได้เฉยเลยแถมที่ตัวของเขาก็สามารถลุกขึ้นมานั่งได้อีกด้วยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ทุกคนอึ้งมากๆนะครับและวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างก็ยอมรับว่าเขาคือเจคอบที่เข้าครอบครองร่างของเขาเมื่อหลายคืนก่อนและถ้าทุกคนจำได้มีฉากหนึ่งที่ออกซิเจนของคุณออเบหมดซึ่งหนังได้สื่อถึงว่าเขาได้ตายไปแล้วแต่พอตอนเช้าเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งก็เป็นเพราะผีเจคอบได้เข้าสิงร่างของเขานั่นเองแต่ทุกอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามที่คิดเมื่อวิญญาณของเจคอบรู้ดีว่าร่างกายของคุณออเบไม่สามารถจะใช้ชีวิตต่อไปได้เขาจึงพยายามหาร่างใหม่เข้ามาแทนซึ่งเขาได้ใช้ให้คนคนหนึ่งเป็นนกต่อให้กับเขาจู่ๆเบคก็ได้พูดถึงแม่บ้านคลาร์กนั่นจึงทำให้แอนนี่ได้ถามว่าแม่บ้านคลาร์กคือใคร มากอตก็บอกนะครับว่าแม่บ้านคลาร์กก็มาทำงานสลับเวรกับคุณทุกสัปดาห์ไงพอแอนนี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ยืนยันอย่างแน่ชัดว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อว่าคลาร์กเธอทำงานกับน้องสาวเพียงสองคนและตอนนี้น้องสาวของเธอก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านนานแล้วพอพวกเขาได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็รู้เลยว่าแม่บ้านคลาร์กต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดมากอตก็ไม่รอช้าเธอได้บอกให้เบครีบไปเก็บของส่วนเธอจะพยายามติดต่อกับคนรถที่เข้ามาส่งในตอนแรกแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน มาก็ก็ไปพบว่าคนรถที่มาส่งพวกเธอโดนฆ่าตายเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้มาก็ก็ไม่สามารถกลับเข้าไปในบ้านได้เนื่องจากประตูบ้านถูกล็อกแต่เธอก็พยายามส่งซิกบอกให้แอนนี่รีบหนีไปพูดยังไม่ทันขาดคำแม่บ้านคลาร์กก็ได้ปรากฏตัวอยู่ที่ข้างหลังของแอนนี่และเธอก็ถูกจัดการจนเสียชีวิตทันทีจากนั้นแม่บ้านคลาร์กก็ได้มุ่งตรงไปหาเบคเพื่อที่เธอต้องการจะนำร่างของเบคไปให้วิญญาณของเจคอบเข้าสิงและที่มันเป็นแบบนี้ได้ก็เพราะว่าเธอคือแม่ของเจคอบนั่นเองครับและแน่นอนเมื่อเธอสามารถลากตัวของเบคลงไปในห้องใต้ดินเธอก็ได้เอามีดกรีดไปที่มือของเขาจนทำให้เลือดได้ไหลออกสะๆจากนั้นเธอก็ได้ผลักให้เบคเข้าไปในห้องโถงและเธอก็รีบทำพิธีกรรมทันทีหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าวิญญาณของเจคอบพยายามจะเข้าสิงร่างของเบคแต่ในขณะเดียวกันมาก็อตก็ได้มาช่วยเบคเอาไว้เธอได้จัดการกับแม่บ้านคลาร์กจนนอนสลบเอดเลือดอยู่บนพื้นและเธอก็รีบนำตัวของเบคออกมาจากห้องนั้นทันทีแต่ยังไม่พอแค่นี้มาก็อตได้เข้าไปในห้องนอนของพ่อและเธอก็จุดไฟเผาร่างของเขาจนทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงพอถึงตอนเช้าทั้งสองก็ได้เก็บข้าวของเพื่อที่จะย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้แต่ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับในขณะที่เบคกำลังขึ้นรถจู่ๆสายตาของเขาก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่บนชั้นสองซึ่งมันคือวิญญาณของคุณตาที่กำลังยืนอยู่กับวิญญาณของเขานั่นเองใช่แล้วครับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นมาทั้งหมดมันไม่ใช่ความจริงเพราะในตอนนั้นมาก็อตมาช่วยเบคเอาไว้ไม่ทันนั่นจึงทำให้เขาถูกวิญญาณของเจคอบเข้าครอบครองร่างเป็นที่เรียบร้อยเมื่อหนังอยากจะบอกเป็นนัยยะว่าเรื่องราวของปีศาจยังคงดำเนินต่อไปหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับหนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุกความสยองของหนังก็ทำได้ดีเลยทีเดียวรวมไปถึงฉากต่างๆบรรยากาศอังกฤษยุคเก่ามันทำให้เรารับรู้ความรู้สึกของหนังได้อย่างเต็มที่และสำหรับคอหนังผีหนังเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผีช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับเลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ